สบายดีจ้าพี่น้องสบายดียำเศร้าอาจาพี่น้องมื่อนี้พอพัมเกี่ยมสิเทผื่นทางหลังอาจาพี่น้องบะกุ้งจะก,กันยังเห็นยังอยู่สบายดีพี่น้องเห็ <laughs> hey, นย,ยังเยอะเลยบางสารตากโลพี่น้องเกี่ยมชิเทพื้นสารตากะโลเกียมเทพื่นอาจาพี่น้นนองเ <laughs> ทพื้นเพื่อนที่เอาแต่สองหอง่อในการพี่น้อง <h ook> ช้องห้องเบือกนะจ้องไว้ก้อนว่าปูนชื้นหมดแล้วปกติเคยเห็นคนใส่อันเหล็กเนยแต่ว่าอันนี้เขาใส่ไม่สานเอาแบบสูตรดั้งเดิมนี่พี่น้องดั้งเดิมว่าทั้งทั้งเก่าลังในกายพอใส่ไม่สานเอาประหยัดเงงปีเนาะประหยัดงบพี่น้องเลยประหยัดต้นทุนเึงเนาะเอาของในบ้านที่ฮ่านไหนมาประยุกต์ใส่เาะพรว่า ตึนกับบัลายเนี่ยพี่น้องก็เลยข้าวนี่ยไม่ใช่ <c oughs> เพราะเฮก็เก่าข้าก็ะใสยังได้ทำเคมื่อนีือเนาะนี่เนาะใส่ไหมก็รบสูดดังเดิมเนักกีกีใครก็เช็นนี่แหละแมนเนาะลายวงเลียนบอลก็เห็นไหมมันจะพัฒนาเด้วยพี่น้องเนาะไปตามยุคตามสมัยแต่ว่าข้าก็มันบ่มีถึงจุดนั่นก็เอาแมนมก,ก่อนไปหน่อยขอบบ่พอเลยจ้ะพี่น้องต้องใส่ไหมเลยเอาจวนไปใส่อย่างอื่นแทน คอยเห็ดไปคอยเห็ดไปน้องเนาะคอยคอยเห็ดไปแต่งคอยเติมไปเพื่อน้อะเห็ดเองบรใจานพี่น้องไปเบิ่งอีพอทางด่านนึงเนาะเพี่น้องเนาะเิ่นกำลังเกี่ยมสีผสมปูนใจพี่อน้องพอเิ่นกำลังเกี่ยมผสมปูในจเพี่น้องเพราะเฮ้ยดีพี่น้งเพื่อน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 ละเิ่นกำลังผสมปูเนาะพี่น้อง เมื่อนี้อ้ายซอมมิ้งกับหมูคนกับมาซอยเดจ้าพี่น้องเมื่อนี้คนมาซอยเทพื้นน้่นเองซอยกันหลายๆคนพี่น้องมาจังแหละวัยเนาะปลาเลิศแล้วพี่น้องหลังจากชมพูหล่ะกัเอาขึ้นไปเทเลยนะเบากรุงคนกัมาซอยเดจ้าพี่น้อง ซอยกระไลขคนจังเลยเป็ดกระเพาะเป็ดเนาะนีย์เป็ดัเป <oh> ็ดน้อยเพิ่นก็จะคิดว่าแนวกินไปแล้วเนาะเนี่ยอยากอะไรใส่ไลหรือเปล่าเฮ้ยมาทหา้

มาคิ้วมาคิ้วีมาคิ้วอ้แกคอยนี่ยหานหลอนฝานหอลมเด้อยย่างยางเนยเนาะยักหย่างยางเนยเนาะดินหลมอะไรเปีนบ่เปี่นกั้วเลย ปินลงมาตีนเออจ้าชับแค่ไหน,นแต่โอ้จันีนอยวอมกัข้าวันั่นเองเลยอยูแม่จะได้ตึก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 จ้ะวกุ้งฝนสุกจ้าพี่น้องพอเนกับเป็นคนยังปับแป้งเนีน้องให้มันเพี้ยงให้มันงาม ใช่แต่มือนี้อ่ายเพิ่นก็มาซอยน้ำพี่น้องหนาสิแล้วว่าย่ดอกมือนี้ซอยกันหลายๆคนกุ้งก็เราเห็นยังเด้เห็นยังมากุ้งมาซื้อซื้อยังไงซื้อน้ำหวานนะจ๊ะพี่น้องซื้อน้ำหวานมาให้อ่ายกินแกมเมยเนาะเห็ุเรื่องเมยกินน้ำเย็นๆ puông mơi, giờ tỏn nó này mày ảnh, kéo rồi nằm yên yên, phở, phở กำลังเหตุเวียนไนีงปั๊บพออันน้อันน้ำยังเคี้ยวเลยแบบสี่พออานน้ำเคี้ยวเลยอานน้ำแบบสี่อีพ่อมาน้ำเคี้ยวเฮ้ยอีพ่อบุคครได้ยินปได้ใจพี่น้องบนเท่าลูนบุคคได้ยินบนไดงว่าทางล้างนี่บ่ได้ยินนะว่าตอนหนานี่ยได้ยินยังบุกคยได้ยินไปได หอดขนาดเราบงหวเลยผแห้งผแห้แงเนาะ,ะ <laughs> ดอกซอยกันะหลายคนะฮะใส่เบื้องบองหูแล้วาผ่าบุบเออไปอีกะหนน <laughs> ให้มันท่วมมาเนี่ยพอเนาะถั่วใหม่เนาะ,ะให้มันท่วใหม่เนาะปั๊บแป้งให้มันให้มันจบให้มันงามเน,ะมนาะกะนาชิมันมือมันเห็ดพี่น้องเลยแต่ไก่รักซอยกันเนะาะเทเลยปั๊บให้มันได้ระดับอ่ะพอด ปั๊บพี่น้อยปั๊บให้มันได้ระดับรัองง่ายๆไปสมิงนะปั๊บให้มันจบมันงามสมิงเปล่าเว่นพี่น้อยปั๊บให้มันได้ระดับถุนสากลเท่บางเด้เวพอที่นี่พอวาทะเลพอห้องหนึ่งจักสอบนะหกเนาะเห็นได้หน่อยสิกรับ 6กสอบคุณพี่น้องเยได้แล้วว่าพอฟังนี้ได้แล้วบ่เบื้องนี้ับแห้มันในระดับให้มันจบบันงามคือมิกาห้องหนึ่งคสอบ พูนาคือหมูอ่ยซามิงเดจ้าพี่เนาะพูนมักซอยมันเองกะเออว่ะมีที่อันให้่ อามงได้ฮีไร้มันก็กวาดหากว่ะพอหรือจะได้กวาดหนักบ้งฮีไร้ก็กวาดไปกลโอ้ยเป็ไปไคเล็กเพื้อนอนดีเนาะมือนี้เฮ็ดพ่อจะ้องนี่ว่ะพอกะจังวะ สตละเล่มพชะละน้อยแ่เจ่าเห็ดเองแม่ดบเจ่าเห็ดเองยังไงกับพักพอนเห็ดชนมาวีดได้เียดน่อยมาลยจ่าพี่น้องแม่ <Sonic> อบอ่าม่มืออันนั้น่ดีอ้่ดีก่ไนะพี่้ม่นห้าก็มาแต่คายเกลืองนจพี่น้องายเกดแล้วมันบม่ดแล้วอีแม่ปนลุกแต่ดกพี่น้องแลยก็เลยายเบิดไวเบดเบียดน้อยเดน้อยน้องอ้นก็รันะ้มับแล้วดีแล้วแหละจากีแม่เฮดเรียกบอแลไป่วนอยู่เด็กป่วนเด็กป่วน เมื่อยพ่อะพกกุ่มยังบ่เมื่อยพ่อะพกฮ่าเมื่อยกับพกคอนคอนพี่พ่อว่าเอ่อเห็ดเองบริจ้างเมื่อยแล้วพกคอนคือกล้องที่ซองจะเป็นไงนี่กาซิมืดกล้องนี่ละค่ะ ผักพรอนเลยเนาะผักพรอนได้จ้าพี่น้องหมดกองทีสองนี่ก็ที่ได้ผักพรอนนะจ้าเมื่อยแล้วเพคนว่าผักพรอนก่อนจากบ่ายจะเมื่อยแล้วจะเมื่อยต่อจะไกลสิเมื่แล้วจะจ้าพี่น้องหมดกองทีสองแล้วกับผักพรอนนะจ้าพี่น้อง ก็สิเบสวัดอ่านี่เมื่อเนกับพักพรอน่หมเนาะปิดเลยก้องที่ซองปิดเลยพี่น้องเลยดากาพักพรอนะจ้ะพี่น้องเห็ดเบิดเองบริหารโฮมเนาะมื่อราคาพักพร ก็โอ้โห <c oughs> เกือบเข้าตาตะก่อกับอาจารย์พิงค์รับระดับให้มันสวยงามปรับระดับให้มันเท่ากันอาจารย์พนงคงห้องนี้ใกล้ชิดแล้วเลยอาพี่ย์พิงอีกในหนึ่งก,ก็แล้วละห้องห้องอันนี้ห้องหนึ่งหกสอบเป็นจังไรบ่าวกุ้ง อ้เมยบ่แดดนะมันนี้กะเป็นใจขนาดเลยแดดกระชาเลมันแต่กามีหมเนาะอ่ะพักผ่อนจะได้วันนี้เนาะพักผ่อนก่อนเลยพี่น้องพักผ่อนก่อนเลย้พี่น้องเด้ยอ่ะขอบคุณทุกไลทกคอมเมนต์ทุกลังใจพี่น้องคลิปใหม่ฟากใหม่พอกันใหม่ที่พี่น้องเด้อฝากช่องกุ้งบอลลาวน้องนนท์ได้เป็นน้องฝากแพนเพจกุ้งบอลลาวน้องนนท์ได้เป็นน้อง สื่อเดียวกันเลยพี่น้องแฟรเซ็นคสื่อเดียวกันเลยใจาพี่น้องสื่อเดียวกันพี่น้องฝากติดตามได้เพี่น้องเด้อยังหอดหนึ่งพันด้วยพี่น้องลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจัดกันคลิปหน้าจ้า